<coughs> รู้สึกเหมือนโดนท้าเลยฮะโอเคครับทุกคนนี่คือคนที่แบบว่าอันนี้คือคนแรกเลยนะครับที่ request ให้ผมเล่นเกมแบบ อีกนี่มาคือส่วนใหญ่ผมจะหาเองไม่ก็ให้ คนตัดต่อผมหาให้นั่นก็คือเฮงนั่นเองนะฮะก็ แล้วก็อีกอย่างนึงฮะคือนี่ไงเขามีช่องด้วยนะก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาได้นี่กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะฮะ นี่ฮะก็ชิปอนปอน เอส อ่านถูกหรือเปล่าคือผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษนะคือก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าผมอ่านผิดเลยวันนี้ ไว้ครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปได้เลยไปครับทุกคนนี่คือเราก็เข้าเกมTRUTH LOOP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือไปเริ่มกันเลยครับทุกคน let's go ว้าว โอ้โหเกม present อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ TRUTH LOOP แล้วก็ end credit ไม่ใช่ end credit แล้วก็เครดิตต่างๆนานา ว้าวมาแล้ว อะไรอะเราต้องรับไปรับเหมือนจะไปรับแฟนสาวภายใน1 ชั่วโมงอะไรมานี่ละ เกมนี้วิ่งได้ด้วยโอ้เกมดี ทางนี้ปะวะ ไปทางนี้มาดูหน้าไปเนาะทางนี้ดีกว่า เกมมาดูเงียบจังวะเกมนี้ก็ภาพแตกเหมือนกันเนี่ยภาพแตกพอๆกับไอเกมเป็ดนั่นเลยอะ โอ้รถตำรวจ รถวิ่งผ่านแบบนี้แหละค่อยไปดูเป็นแบบเป็นเมืองหน่อยไม่เหมือนเกมบางเกมอะนะเฮ้ยมีคนด้วยอย่างนั้นเราก็อุ่นใจได้นิดหนึ่งนะครับว่ามีคน ไหนวะ อันนี้มันน่ากลัวงั้นไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ดูสว่าง ถูกปะวะ เฮ้ย ปะวะ หรือเปล่าสวัสดีเฮ้ย โอ้ เอางี้เลยเหรอ หันคอมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้ เราเต็มเลย ไปได้ไหมอะ ฝนตกเหรอหาร่มร่มอยู่ไหนวะเนี่ย เปิดได้ปะ ห้องมันสกปรกมาก โอ้ดีบอล เนี่ยร่ม ออกไปได้ยังอ่ะ สวย ฝนตก วิ่งเหอะรีบวิ่งเหอะฝนตก ให้คุณภรรยารอนาน เฮ้ย เอ้า แล้วไปวิ่งทำบ้าเลยตรงถนนวะน่ะ กระโดดรถชนรถข้างหลังมัน ขับติดๆเลยอ่ะ เป็นหน่วงจังวะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยร้องไห้เอ้า ร้องไห้ทำไมอ่ะโอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีรอยเลือดตรงเท้าเลือดตรงเท้าตรงพื้น นั่นอะไรวะน่ะก้อนเนื้อ ก้อนเนื้อหรืออะไร แล้วทำไมมีเลือดติดผนังวะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อดูไว้เถอะน่ากลัว ไปได้ไหมฝนตกไหม ปกติเลยใช่ไหม เฮ้ย อะไรอะหมอกหรือควัน หรือบ้านใครไฟไหม้ หมอกมันเยอะมาก ในเมืองไม่น่ามีหมอกเยอะขนาดนี้นะผมว่า เฮ้ย ที่รถมันคือสนิม รถคันนั้นเป็นปะอุ้ยรถคันนั้นก็เป็นวะ เอ้า รถคันนั้นก็เป็น เฮ้ยเดี๋ยว วันนี้เหมือนไม่ได้ขึ้นสนิมอะเหมือนโดนถลอกหนังมากกว่า ทำไมยังไม่กลับบ้านอีกวะนี่มันดึกแล้วนะ รอใครวะพี่ รอความรักเหรอเขาไม่มาหรอกพี่เขาทิ้งพี่ไปแล้ว เดี๋ยวผม ทำไมถึงไม่มารับ ยังไงมารับแล้วอุ้ย เมื่อกี้ผมอ่านถูกปะวะ ใช่ไหมผมอ่านถูกปะ ก้อนเนื้อเพิ่มมาแล้วอันนึง ทำไมมึงไม่ทำความสะอาดห้องวะห้องมันรกชิบหายเลย โอ้ฝนตก เปิดได้หรือยังอ่ะทำไมห้องนี้มันรกวะ แต่หนา มาแล้วเฮ้ย โอ้ น้ำแดง โอ้ โอ้ยพาแบงช็อตด้วย เขาทำออกมาดีอะเนี่ย รถตำรวจก็เป็นเหมือนเดิม รถคันนั้น ตรงนี้เลือดเยอะมาก มันยืนนิ่งเป็นหุ่นเลย บอกอะไรว่าเขาไม่รักพี่หรอก กลับบ้านไปซะ ตรงนี้เลือดเยอะจังวะ เฮ้ยเลือดเยอะมากตรงนี้ ต้องมีอะไรแน่ๆเลยเว้ย โอ้ปลอดภัยใช่ไหม ปลอดภัยใช่ไหมโอ้ย วัด ฮะ ไอ้เหี้ยปีศาจแมงมุมตัวที่สอง โอ้ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โหตอนนี้คือขนลุกไปทั้งร่างกายแล้วทุกคน อะไรอะมีอะไรอีกไหมอะไม่ต้องหาแล้วออกไปได้แล้ว เออปกติแล้ว คนอย่างนี้ น่ากลัวมากอะ นี่คือผมไม่กล้าเดินแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยนี่ไงกลับไปเหมือนเดิมแล้วโอ้ดีใจด้วย อ่ะ ต่อเถอะ อันนี้คงไม่มีตัวหาอะไรตัวใหญ่ๆโผล่มาอีกนะ อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอากลับไปเหมือนเดิมแล้วอ่ะ เอาเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เอา โอ้โหน้องแก เกมอะไรไหมพี่เล่นเนี่ยโอ้ มึงยังจะไปตามหาอีกกูก็รู้ก็น่าจะตายแล้วโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เออว่ะไอคนที่วิ่งผ่านในตรงนั้นน่ะ คนยิงปะวะ ผมว่าใช่วะไอช่วยแล้วทำไมไม่วิ่งตามไปวะ กลัวว่ะไม่กล้าเดินไปอ่ะ โอ้โห เอางี้เลยเหรอ เอ้า เฮ้ย The back room มันโดนดึงมาในนี้ แล้ววิ่งวิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันจะมีตัวอะไรวิ่งใส่หน้าเราไหมเนี่ย เอาอย่างเดียวคือยา ต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ เสียงน่ากลัวมาก อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ตาฝาดโอ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยไม่ไหวแล้วไม่อยากเล่นแล้วทุกคนจะจบหรือยังเนี่ย ไปต่อใช่ไหมเอ้ยมันปกเอ้ย ทำไมคุณถึงไม่มารับฉันหรือเปล่า ทำไมเหรอโอ้ย โอ้ย เฮ้ยอันนี้คือไม่ jump scare โดยไม่ให้ตั้งตัวเลยเหรอ เอาแล้วจบแล้วด้วยนะ โอ้ โอเคครับทุกคนสำหรับคือคลิปนี้คือก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะหรือถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็จะลองดูนะว่า จะลองไปเล่นดูนั่นแหละแล้วเล่นแล้วก็ถ่ายอ่ะก็สำหรับคลิปนี้คือก็ลาทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายเย้